จากเหตุการณ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะมีการประชาสัมพันธ์ไปเกี่ยวกับการถูกวางเพลิงนะคะที่โรงพยาบาลพยุพราชเดชอุดมนะคะตอนนี้เพิ่นก็ได้มีการออกมาเปิดรับบริจาคนะคะเพื่อที่จะซอยเหลือในเรื่องของเรื่องที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งยอดความเสียหายทะลุกว่า100ล้านบาทนำกันค่ะ ตรงนี้เองนะคะนายแพทย์ประเสริฐศรีสารคามค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดมเพิ่นเปิดเผยค่ะว่า จากการตรวจสอบเรื่องของความเสียหายนะคะพบว่าโรงพยาบาลได้รับผลกระทบหนัก เพิ่นก็เลยมีการเปิดนะคะเพื่อรับบริจาคซอยเหลือโรงพยาบาลนะคะตรงนี้เองนะคะ ชั้น3นะคะของโรงพยาบาลได้รับความเสียหายเลย เพลิงลุกลามตั้งแต่หัววอร์ดค่ะไปจนฮอดท้ายวอร์ด นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของฝุ่นนะคะที่กระจายโตอยู่ทุกชั้นเลย ส่งผลกระทบจังใดนะคะก็คือเรื่องของเครื่องมือแพทย์ที่มีราคาสูงๆในชั้นอื่นๆ ก็ได้รับผลกระทบอีกนำเบื้องต้นเพิ่นมีการออกมาประเมินค่ะเรื่องของความเสียหายแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1นะคะคือโครงสร้างอาคาร ซึ่งทางโยธาธิการนะคะและวิศวกรเพิ่นประเมินเบื้องต้นว่าค่าซ่อมค่าใส่จานี่อยู่ประมาณ20ล้านบาทนำกัน ส่วนที่2ค่ะก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ หากเสียหายทั้งเบิดจนบ่สามารถซ่อมแซมได้เพิ่นมีการคาดการณ์ความเสียหายนะคะอยู่ที่มูลค่ากว่า 60-80 ล้านบาท รวมๆแล้วนะคะเรื่องของความเสียหายยอดเนี่ยอยู่ที่ 80-100 ล้านบาทนำกัน สำหรับบุคลากรนะคะก็ได้รับผลกระทบขณะนี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่4คนเพิ่นมีการสมัครควันค่ะอย่างรุนแรงเลยผลตรวจเลือดก็พบว่าค่าบางอย่างนี่ต่ำกว่าปกติเพิ่นก็ได้มีการส่งโตค่ะไปที่โรงพยาบาลในโตเมืองนะคะก็คือสัมภสิทธิประสงค์ค่ะเพื่อรับออกซิเจนเพิ่มเติมนอกจากนี้ก็มีผู้ป่วยติดเตียงค่ะที่อยู่ในชั้นเกิดเหตุและก็ออกมาได้ช้านะคะ ในช่วงของการเกิดเหตุเนาะต้องมีการใส่ท่อซอยหายใจค่ะ1คนนำกันและก็ ถูกส่งโตนะคะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัมภสิทธิ์เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ผู้อื่นๆนะคะก็กำลังอยู่ในเรื่องของระหว่างการตรวจสอบคัดกรองนะคะเพิ่มเติมว่ามีผู้ได้รับผลกระทบหนักอีกบ่ผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บ่ได้จำกัดเพียงแค่ชั้นที่เกิดเหตุเท่านั้นนะคะแต่ก็มีการส่งต่อผู้ป่วยทั้งอาคาร6ชั้น เหตุให้โรงพยาบาลต้องส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาลอื่นๆในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเหตุการณ์รักษาตามอาการต่อไปล่าสุดค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น QR code แน่นะคะเพราะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลเพิ่นออกมาประชาสัมพันธ์ค่ะผ่านแฟนเพจ Facebook นะคะเพิ่นมาในสื่องานประชาสัมพันธ์รพร.เดชอุดมนะคะอันนี้เป็นชื่อเพจนะคะของทางโรงพยาบาลโดยเพิ่นก็มีการโพสต์ภาพบนหน้าจอตอนนี้เลยนั่นก็คือ QR code เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมตอนนี้หรือว่าผู้ที่อยากร่วมบริจาคนะคะได้ร่วมสมทบเงินนะคะเข้าไปในบัญชีของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดมจดไว้เลยค่ะตอนนี้นะคะเลขบัญชี 020284924 089 นะคะ เลขนี้คือธนาคารออมสินสาขาเดชอุดมนั่นเองค่ะ หรือว่าไผที่บริจาคก็สามารถนำการบริจาคส่วนนี้ไปลดหย่อนภาษีได้อีกนำนะคะ